เมอแรงคือการตีไข่ขาวและน้ำตาลเข้าด้วยกัน และการตีเมอแรงให้ได้ดีนั้น เป็นเคล็ดลับที่ทำให้เค้กเบา นุ่ม และเวลาอบทำให้เค้กขึ้นฟูได้อย่างสวยงาม เวลาเราดูสูตรขนมของฝรั่ง มักจะมีเขียนว่าให้ตีเมอแรงแบบ soft peak firm peak แล้วก็ stiff peak บางคนอาจจะสงสัยว่าแต่ละแบบมีลักษณะอย่างไร วันนี้มิ้งจะมาแชร์ให้ทุกคนรู้ว่าการตีเมอแรงแต่ละแบบในแบบของมิ้งนั้นมีลักษณะอย่างไร เรามาดูกันค่ะ สาม ข้อหลักๆในการตีเมอแรงให้ได้ดีนั้นก็คือ ข้อ หนึ่ง ไข่ควรที่จะต้องอยู่ในอุณหภูมิห้อง ไม่ควรใช้ไข่ที่แช่ในตู้เย็นนะคะ ก็ยิ่งถ้าเป็นไข่เก่าได้ยิ่งดี ข้อ สอง อุปกรณ์ในการตีไข่อย่างเช่นโถหรือว่าตัวตะกร้อตีไข่นั้นควรที่จะสะอาดปราศจากจากคราบไขมันหรือว่าน้ำยาล้างจาน ข้อ สาม น้ำตาล น้ำตาลที่ใช้ตีไข่นั้นควรเป็นน้ำตาลเม็ดขนาดเล็กหรือเรียกว่า caster sugar นะคะ การตีเมอแรงที่ดีนั้นควรที่จะเริ่มจากการใช้ speed ต่ำไล่ไปจนถึงปานกลาง เพราะว่าจะช่วยสร้างฟองอากาศเล็กๆเข้าไปในไข่ขาว จะทำให้โครงสร้างของไข่อยู่ตัวและแข็งแรงได้มากกว่าการที่เราใช้ speed เร็วตั้งแต่แรกในทันที เมื่อเราได้ตีไข่มาระยะหนึ่งแล้ว เราจะเห็นได้ว่าไข่เริ่มขึ้นเป็นโฟมเหมือนฟองสบู่คราวนี้ให้เราเพิ่ม speed ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ เพื่อเป็นการสร้างปริมาตรหรือเพิ่มความฟูให้กับไข่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ พอตีไข่มาระยะหนึ่งแล้ว เราจะเริ่มเห็นริ้วที่เกิดขึ้นรอบๆโถนะคะ เป็นสัญญาณที่บอกว่าให้เราเริ่มใส่น้ำตาลลงไปทีละนิด โดยมิ้งจะแบ่งใส่เป็นสามรอบ เพราะว่าถ้าเราใส่ไปเลยทีเดียวเนี่ยจะทำให้ฟองอากาศในไข่ยุบตัวลงค่ะ หลังจากที่เราตีเมอแรงได้ประมาณ สองถึงสาม นาที เราน่าจะได้เมอแรงระดับ Soft Peak ให้เช็คโดยการที่เอาตะกร้อคนลงไปรอบๆโถและหงายตะกร้อขึ้นมา จะได้ลักษณะเหมือนตะขอแบบนี้ สำหรับเมอแรงระดับ Firm Peak ให้เราตีต่อไปอีกเรื่อยๆประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วก็เช็คเหมือนเดิมค่ะ โดยการเอาตะกร้อคนไปรอบๆและหงายขึ้นมาลักษณะของเมอแรงที่ได้จะได้ตั้งตรงมากกว่าระดับแรก และปลายก็จะงอลงมาแต่น้อยกว่าระดับแรกค่ะ หลังจากนี้มิ้งจะตีต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราจะได้ระดับ Stiff Peak เช็คเหมือนเดิมค่ะ เอาตะกร้อคนไปรอบๆ หงายขึ้น ลักษณะของเมอแรงที่ได้จะตั้งตรงมากกว่าระดับ สอง ปลายจะโค้งลงมาแค่นิดเดียว นี่คือลักษณะของเมอแรงทั้ง สาม แบบที่เอาไว้ทำขนมนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กินกะกู๋ ทำเรื่องในครัวให้เป็นเรื่องหมูๆไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย